ผู้เคยเห็นอย่าเตือนตานฟังนิทานมีหลายบอน มีหลายบาทหลายตอนต้องสิอ้อนลงไว้บางทางเจ้าเบิ่งดู และขออภัยท่านผู้รู้ บ่ได้รู้ประการใด
ถ่ายคลิปไว้เหรอ
ให้นั้นล้ำถึงตลอดเลยวะ
บทนี้ จารในนางป่ามัวชาน้องเมืองนาม
เป็นไรอ่ะ
พักไก่งามเสมอใด
เออ
เจ้าคน
บอกผู้ชายบอกบอกผู้บ่าวบ่อยอะ
ผู้ทอง ไผผู้มองมาเบิ่งแล้วสิเป็นบ้า
ทุกวัน
ดอกห่วงน้ำเดละน้อง โอ้ยน้อ โอ้ยละนาง มาฉาหน้าที่เสือซ้อนหน้าที่อยู่พื้นลุมอาศัยเป็นควงคุมซุ้มเสืออยู่สบาย อุทัยเทวี
อุทัยเทวีอยู่ทะเลแล้ว
จันทราวดีเป็นน้ำไว้พระขาวใส
เสด็จพ่อ
แสนสะอาด
ตามหาเสด็จพ่อ
กลายเป็นหางดังเสือสกุลน้ำมูปลา
พ่อกับแม่มา
ฉันก็อาศัยอยู่น้ำพอน้ำแม่ เมื่อเวลานอนก็ต้องลงสู่บาดาลแต่ถ้าเวลาหาเหล่นก็ต้อง
ยังไม่ออกมา
ขึ้นมาในเมืองมนุษย์ พ่อจ๋าแม่จ๋า มาหาลูกแม่จ้า
เขาเขาสิไปตามเขาสิไปตามหาว่าเป็นอย่างพ่อกับแม่คือพ่อได้มาเราต้องถามด้วยก่อนแล้วเขาก็
เอออยากมีบทอยากมีบท
ไม่หยังไม่หยังไม่หยัง อาจารย์โทรมาพี่เจ้า
นี่กับบ้านนี่กับคำแล้วพี่สนมค่ะเจ้าค่ะ พี่สนมเจ้าค่ะ
วันเท
เอื้อเห็นพ่อกับแม่ของหลาโบ
จากลาลาสวยป่านนี้จะเล่าอยู่ใส่เด้อ
เป็นอย่างจนพระราชดีก็บ่เห็นอีพ่อกับอีแม่เลย
ตัวลองเอิญแล้วเบิ่งลูกแล้วเราออกมา
อุทัยอุทัย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มาแล้วครับ
มาหาจันทราวดีแน่จ้า
มาแล้วครับผม
นำพาพี่น้องมาพบกับเสด็จพ่อเสด็จแม่พ่อ
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง
แป๊บนึง พ่อพญาในคืนนี้รับบทโดยน้องเก่งคัชรันและนางเอกสาวน้องนิวลภัลดา
มันต้องร้องเพลงออกมา
บอ
ซอยแน่ซอยแน่พ่อกับแม่เฮาเปลี่ยนไป
โอ๊ะโอ๊ะ เป็นกบไง ไปเยเตยไปเข้าเฝ้าพ่อแม่
พ่อจ๋าแม่จ๋า มื่อนี้พ่อกับแม่สิพาลูกไปเล่นน้ำทางไหนนอจ้าเป็นอย่างข้ามเป็นอย่างมาแล้วพ่อกับแม่ก็บอกมาหาจันทราวดีกับพี่เลี้ยงจะเทือ
อันว่าลูกเอ้ยเมื่อนี้ เสด็จพ่อกับเสด็จแม่นี่ ทรงเหลียวเบิ่งตะเว้นคำคอยแล้ว ถือว่ามัน มันตะเว้นมันคำคอยแล้วพ่อกับแม่ว่าอย่าไปเถอะลูก
เป็นอย่างจ้า
เขาถาไปตอนดึกๆแมงเมามันตอนให้ออกลูกเอ้ย เจ้ากับสนมนี่สิพากันไปตอนนี้ แมงงอพระท่านได้ออกลูก
โอ้ พ่อกับแม่ย่านจันทวดีว่ามีแนวกินบ่จ้า
แอน พ่อกับแม่ว่าดึกๆจังน้อยจะค่อยไปนะลูกเนาะ
เดินทาง
จ้าพ่อ
อยู่เต้ยด้วยนะอยู่เต้ยด้วยนะ คาซา
ว่าวไหม
ไม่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 
อ๋อ
จากนั้นเสด็จพ่อและเสด็จแม่พาลูกสาวและสนมเดินทางต่อ
ก่อนก่อนไหนก่อนไหนเตยก่อนไหนเอาเตยก่อนเตยเตยออกเตยออก
เอา
หนู
นี่ไงพี่ดิวใต้
หนูก็นี่ไงก็เรียงคนเดี๋ยวเพิ่มให้
เสียงเบามาก ดูร้องเหรอ ดูหน่อย
มันคือเบาเถอะ
ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำนั้นหล่อดี
เอาใหม่ได้ไหม
นั่งหน้าเวทีมาดีและหุ่นแมนบินเดียวหรือจ้าหรือ
เอาใหม่ได้ไหม
มันต้องจับลำโพงนี่ไงลดเสียง โอ้ยเมื่อย ลำเรื่องอีหยังนี่
น้องพิเศษสาวกบนะคะ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำน่ะหล่อดี ดังหน้าเวทีมาดีและหุ่นแมนบินเดียวหรือจักหรือว่ามากับแฟนมีคนของแค้นหรือยังมาฟังลำ
พ่อกับแม่มาสิพ่อกับแม่มานี่
ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำน่ะถูกใจ จ้องตาที่ไรหัวใจเต้นตูมตามนางเอกคนนี้ปิ๊งพี่คนฟังลำอยากขอไปนำเลิกลำสิได้บอกคนหล่อ
เก่งเพลงอะไร เก่ง
คนหล่อ ไปน้ำสิได้บ่นอ ผู้บ่าวรูปหล่อมักบ่นอหมอลำเว้าแน่จากคำอายเสื้อดำคนดีมักอายเต็มที่ทั้งสี่ห้องหัวใจ รับเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจากคน
แม่พยายามเก็บทรงเลยค่ะ
รับเป็นลูกไผ่ไปอยู่เฮือนจากคน ผู้บ่าวฟัง ไอ้ว่าไง ตกลงปรงใจรับไหมพอหน้ามน หมอลำไม่มีหรอกเด้คุณอย่ามัวสับสน จริง ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัวรับรองว่าชัวร์มันคงตลก
สมจริงมากเลยถูเบื้องหลังสมจริงมาก
ผู้บ่าวรูป
คนแหล่คนแหล่ มีเมียสักคนรับเป็นลูกเสือครับพอพญาได้เตยนี่เราแม่
ฟังลำเสื้อดำไอ้ว่าไง ตกลงปรงใจรับไหมพอหน้ามน หมอลำใจดีไม่มีหรอกเล่ห์กล อย่ามัวสับสนถึงจนก็ถึงใจ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัว รับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป จากต้นแผ่นฟ้าสูญสิ้นดินสลาย ก็อยู่เคียงกายกับเจ้าบ่าวฟังลำก็อยู่เคียงกายกับเจ้าบ่าวฟังลำ
อะไร
โคศกขาเพิ่นว่าคนหายพะนะคะ
ใครหาย
คนหาย ลูกเขาเจ้าเสีย
มิจฉาชีพข้างๆแปลงร่าง
ขออนุญาตประกาศนะจ๊ะ
ผู้ใด
ใครเห็น อ๋อใส่เสื้อโปเกมอนเนาะเอาเกงสีแดงค่ะส่งคืนด้วยเด้ออยู่หลังเวทีเด้อลูกมันหายเด้อ
ไปจังเลยกลับไปมาโอ้โหโอ้โหนี่
แม่เป็นกบไงพูดไม่ได้แม่เป็นคางคก
ก็อบอบอบโห
ทำไมเอาอะไรดี
เอา
ให้พ่อพญาร้อง
เอาพอพญาลองแม่เตออีกเตออีก
มาทำไมคาราโอเกะกดหน่อยเร็ว
พอพญาเลือกเพลงไปเต้ย
หลังบ้านจ้า
คิดอะไรกัน
มียอดหลังบ้านไหมคะเดี๋ยวหนูดูแป๊บนึง
พี่เดี๋ยวเอาเอาเลย
สวัสดีครับโอเคไหมพ่อแม่ผ่านไหมวันนี้เลิศเนาะ
ยอดหลังบ้านสองร้อยคะแนนนะคะรวมไปเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เลิศเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองนะจ๊ะ
เอาเรื่องเดี๋ยวคือ